สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ Kosumphisai จังหวัดมหาสารคาม การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โครงการเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันระดับตำบล โดยเส้นทางที่ต้องพัฒนาของ ตำบลหนองเหล็ก บ้านหมากมาย หมู่ที่ 4 ตำบลหนองเหล็ก อำเภอ Kosumphisai จังหวัดมหาสารคาม ดังนี้
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไร สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขพลัน เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
เสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักแผ่นหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง
ร่วมทำงานกับรัฐบาลประสานประสม ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้ดี
ขุดเราขุดให้พร้อม ซ่อมเราซ่อมให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ